45มงคลจักรวาลย์สิทิมัติติโชชายะสิทิมหิทิมหาพุนาปะริมิตาปุญญาจิตการลรสัพสัพันตะลายะอิวาแะนสะ,ะสัมมาสัพพะคัปโตอะระหะตัว,ตวสมมาสัมพุทธัสสะทวัดติงสัมมา หาปุตตะรักขณา,านุภาเวนะอัศีตะเยียร์นุภาเย,ยนชน,น,นะนุภานะทัสสะปาละมิตรานุภาเวนะนทัสสะอุปะปาละมิตรานุภาเวนะทัสสะปาละมัทธะปาละมิตรานุภาเวนะสีละสัมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะสัม,มานุภาเวนะ สังขานุภาเวนะติชาุภาเวนะอิทาุภาเวนะภะลา,านุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจัตุลาสิสีติสหัสะธรรมะขะทานุภาเวนะนวะโลกุนทะและธรรมานุภาเวนะอัจจังจิกะมัทานาุภาเวนะอัจะ มาปฏิญาณุภาเวนะสะสะพักญาณุภาเวนะจตุนจัดจะญานุภาเวนะทัาสะพะละญาณุภาเวนะสัพพันยุะญาณุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะส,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 สัพพะปฏัดิตฐะนิภาเวนะตระละนัต ตะยะสะระนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลทาสุคุปัตทวะตุกขะโมมันนตสุปายาสานุวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินนตสันตุสัพพะสัพพะต,ต,ตาตุยห,งหังสมิทมัตตุทีขาดโยตตาตุยหังโมตุจะศตะวัสะ ขีเวนะสัมมังคิโกโหตุสัพพทาอาการสัพพตพตะวะและภูมขังพันมหาสัมพทาอัลลัขตาเทวตาสัทาตุตุมหีอนุอนุละขันโตภักขวภะวัตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาสุตติพวัตุตีพวัตุสาวพมังคัลังลักขันตุสาวพาเทวตาสัตสัพสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุตติพวัตุตีพวัตุสาวพมังคัลังลักขันตุสาวพาเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสัทธาสุตติพวัตุตีลักขันตยักขะภูตานังปะปะขะหะนิวารนาปะริสัตสาสนุภาเวนะหันตะวาเตสังอุปัต ทวียกักขันะปูตานังปาทนะนิวาลนาปาริตตัสสานุภาเวนะหันตวาตีสังอุปะทวียัคขันฑะยังขะปูตานังปาขะนิภาวะอาปาริตตัสสานุภาเวนะหันตวาตีทาง,งอุปทวันบทที่สิบหกพัตถีญาติ ตชาถาอธิตังนาคบาปนิยะนปัจจิกังคีอะนาคตังบุคคลไม่ควรทำในสิ่งที่ร่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะะตีจัมปะหีนันตังอัปัตตังจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาเวนไปแล้วและสิ่งยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุปนังจะ โยธรรมตัตสะตถาวิกัสสติอสังหิลังอสังอุปปะตังวิทามโนรูหีกบุคุณได้เห็นแจ้งคำปัจจุบันไม่งอนเชนไม่เคลียวขาดไม่ทำไม่ทำนั้นนั้นได้บุคุณนั่งฟื้นแสดะทำในเรื่องนั้นให้ปูกูงเสริฐอาชชวะจิตตะ ปังโกอัญญามัละนาสุวีเพึ่งทำเสียงความเพียรในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความใจในวันพรุ่งนี้นะอิโนจังพรันตนะมาหาเีนานะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนจบมัจุราผู้มีเีนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่ครับเราทั้งหลายเอวังวิหารและมาตาปิอองอหันตามะตันติ ทิจังจังเวพัเทเถกะรันโตติสันโตอจิขะเตมุนิติภะมุนิผู้สงบย่อมไม่แยกบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิด้ันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้ว่าผู้มีรตรีหนึง่งจเริญนด้วยการราชนีแลบทที่สิบเจอภินหะปัญจะเวกะขะนะปะทะ ะนาธรรมโมหิจะยังอะนติโตเรามีความแฉ่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเฉ่เป็นไปไม่ได้พยาทิธรรมโมหิพยาทิงอะนะติโตเรามีความเจ็บไข้ธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มะระนธรรมโมมะหิมะระนังอนติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้ สพเพหิเมปิเยหิปน,นาเปหินานาภาวาโววินาภาโวาเราจะลดเว้นความเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ผ่าๆจากของรักของจเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะมสกโกหิกรรมะทายยาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะประสิชาสะละนัวเรามีความเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้เกิด มีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นทชือพึ่งอาศัยยังกำมังกันิสามีการเรียนาังวะปลงกระทังวะชาชาายาทวันิสามเราจะทำกรรมมันได้ไว้เป็นบ er no ุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปอีวังอัมเหหิอพินหังปัญจะวิชิตตับพังเราทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด